มันก็เลยเปลี่ยนภาพพจน์การละทำรากฟันเทียมให้กับเราเหมือนกับมีชิปชุบชีวิตใหม่ให้กับปากของเราในการเคี้ยวในการที่เราไม่ต้องคิดมากเฮ้ยเดี๋ยวเรากินข้าวเราต้องไปบ้วนตรงไหนวะอุ้ยมันมีอะไรติดเราเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะใช้อย่างอื่นมาคุ้มแล้วอ่ะสำหรับตัวเราเองนะคะกับปากของเราเนี่ย เรียกว่าคุ้มอ่ะ ชื่อกัลยาตีรมาศวณิชค่ะอายุกำลังจะย่างหกสิบสองแล้วค่ะรากฟันเทียมกับคุณหมอนพรัตน์ค่ะแล้วก็ครอบฟันคุณคุณหมอณัฐนรี คือจุดแรกที่สนใจที่นี่ก็คือเรื่องรากฟันเทียมเราก็ศึกษาว่าพอดีคุณแม่มีฟันปลอมอยู่ซี่หนึ่งก็เลยว่าตอนแรกก็ไปใส่ฟันปลอมนะแล้วไม่ประทับใจเพราะตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่ากลัวเรื่องทำรากฟันเทียมมากก็เลยพยายามแบบเบี่ยงเบนตลอดแต่พอเราไปทำใส่ฟันปลอมอะค่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่อ่ะมันทำให้วิถีชีวิตเราในชีวิตประจำวันรู้สึกว่ามันไม่สะดวกโดยเฉพาะเวลาออกต่างจังหวัดนะคะแล้วเวลารับประทานอาหารอะไรแบบแล้วมันให้ความเจ็บด้วยทั้งๆที่เพราะว่ามันก็เป็นลักษณะอย่างนี้คือแก้แล้วก็เป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงยังไงเอารากฟันเทียมดีกว่าก็เลยค้นหาว่าเราจะไว้ใจที่ไหนเพราะว่าที่เดิมเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ประทับใจนะคะคือเรารักษาที่เดิมมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับเราแล้วนะรากฟันเทียมเราก็เลยค้นหาก็เปิด YouTube พอหาข้อมูลอะไรเยอะแยะเราก็มั่นใจแล้วสำหรับที่นี่ก็เลยบอกเอาแล้วว่าที่นี่เรามีความมั่นใจในคุณหมอละแล้วความทันสมัยของเครื่องมือวันนั้นมาครั้งแรกก็ทั้งรากฟันเทียมทั้งครอบฟันก็ตัดสินใจเลยพร้อมกันเลยค่ะก็ยอมเลยก็เลยเอาเลยก็หลังจากที่ทำรากฟันเทียมมามันไม่ใช่เป็นแบบที่เราคิดเลยอ่ะคือคุณแม่ก็คิดว่าโอ้โหมันต้องเจ็บมันอะไรอย่างเงี้ยพอไปวันแรกคืนนั้นกลับไปเราก็กินยาทางที่นี่ให้ด้วยนะเออมียามียาแก้ปวดแล้วเราก็ทานไปยาแก้ปวดเรามีความรู้สึกว่าปวดนอนไม่หลับพอตอนเช้าก็มาทานอีกเม็ดหนึ่งก็แปลกเฮ้ยมันก็ตลอดมันก็ไม่ทานแล้วก็เอ้ยหายปวดอ่ะแล้วมันมีความรู้สึกมันปวดลึกๆเป็นปวดในสิ่งที่เราทนได้อะมีความรู้สึกเฮ้ยมันปวดแค่นี้เองเหรอก็มีความรู้สึกเออคุณหมอพอตั้งแต่เจอคุณหมอทั้งสองหมอเลยนะคะคุณหมอก็พูดแล้วก็ให้บอกเป็นขั้นเป็นตอนน่ะมันทำให้เรารู้ว่าเมียมเราจะเจออะไรทำให้เราเตรียมใจไว้ก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่ประทับใจจากที่ว่าที่เราเคยหามาจนอายุปานนี้เออเราก็เลยมีความเออเชื่อมั่นแล้วก็เออน่าก็มีความรู้สึกว่าเราการทำรากฟันเทียมมันไม่ใช่อย่างที่คิดซึ่งตอนนี้เรามีความรู้สึกเรามั่นใจว่าถ้ามีใครคนอายุประมาณเราหรือแก่กว่าเราเนี่ยถ้าจะต้องทำไปทำฟันปลอมเราบอกว่าขอมาทำรากฟันเทียมเถอะเพราะว่าเราผ่านจุดกลัวจุดอะไรมาหมดแล้วเรามีความรู้สึกเฮ้ยมันไม่ปวดเลยแล้วก็พยายามทำตามที่คุณหมอแนะนำก็มาตัดไหมเฮ้ยตัดไหมเราก็กลัวคิดว่าเจ็บว่ะเฮ้ยไม่เจ็บเลยคุณหมอว่าเสร็จแล้วมันก็เลยเปลี่ยนภาพพจน์การละทำรากฟันเทียมให้กับเรา หายกังวลเลยเราโดยมีความรู้สึกว่าก้าวแรกอาจจะเป็นว่าเราเลือกสถานที่ไว้ใจกับเนี่ยค่ะ Dental Image ใช่ไหมคะเราไว้ใจแล้วเราก็ทัสแล้วยังไงเราจะทำเราก็เลยมาแล้วก็โอเคก็ไม่ผิดหวังก็รู้สึก happy ยิ่งวันนี้มาทำใส่ครอบฟันนะคะก็คุณหมอก็น่ารักก็ทำให้เราก็กลับมามีสามารถที่มีชีวิตได้อีกค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวนะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าในชีวิตเราชีวิตเดียวอะแล้วฟันนี้มันก็คงน่าจะอยู่กับเราจนเราชีวิตนี้ละก็มีความรู้สึกคุ้มเหมือนกับมีชีวิตชุบชีวิตใหม่ให้กับปากของเราในการเคี้ยวในการที่เราไม่ต้องคิดมากเฮ้ยเดี๋ยวเรากินข้าวเราต้องไปบ้วนตรงไหนวะอุ้ยมันมีอะไรติดเราเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะเราใช้อย่างอื่นมาคุ้มแล้วอ่ะสำหรับตัวเราเองนะคะกับปากของเราเนี่ยหลังเกษียณอย่างเงี้ย <laughs> เรียกว่าคุ้มอะรากฟันเทียมโอเคเลยกว่าฟันปลอมนะณตอนนี้นะและเรา รู้สึกว่าหมอที่นี่เนี่ยแต่ละท่านน่ะท่านเหมือนกับคัดมาแล้วอะแล้วก็มีความเอาใจใส่กับคนไข้อะแล้วบอกขั้นตอนในแต่ละขั้นน่ะจากที่ process ที่เราผ่านมานะทั้งรากฟันและครอบฟันเราก็มีความรู้สึกว่ามาเหอะเปลี่ยนใจเหอะมาลองก้าวเข้ามามันไม่ใช่เลวร้ายอย่างที่เราจินตนาการหรือคิดเลยอะไรพอใจ